สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็นวันที่สองมีนาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ทางสวนได้ทยอยขุดไผ่นะครับ จริงๆ ทยอยขุดมาก็เป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ก่อนหน้าก็จะเป็นพวก เหง้าไผ่ซางหม่น เนื่องจากมีทาง คุณพี่นะครับ จากทางโคราชเนี่ยสั่ง มาประมาณร้อยกว่าเหง้านะครับ ก็ได้ขุดชำเรียบร้อย วันนี้ก็เป็นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบอร์สอง พอดีนึกขึ้นได้นะครับ เลยถือโอกาสถ่ายคลิปเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ชม เผื่อว่ามีเพื่อนๆนะครับ สนใจ เหง้าสด เพราะว่า มีบางท่านนะครับ อยากได้เป็นเหง้าสดสอบถามกันเข้ามาพอสมควร สนใจก็ติดต่อได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า แอดไลน์มาได้เลยนะครับ